ตำรวจถือกำเนิดขึ้นมาในประเทศไทยยาวนานกว่า100 ปี และได้รับการพัฒนาให้เหมาะกับสภาพของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคสมัย แต่ไม่ว่าจะในยุคสมัยใดตำรวจจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาจากองค์พระมหากษัตริย์ไทยเสมอมา เริ่มตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาผู้วางรากฐานตำรวจไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีกิจการตำรวจขึ้นเป็นครั้งแรก ประมาณปีพุทธศักราช 2400 ถึง 2405 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ทรงแต่งตั้งให้กัปตันแซมมวลโจเซฟเบิร์ดเอนชาวอังกฤษเป็นผู้วางโครงการจัดตั้งกองตำรวจขึ้นเพื่อรองรับอาชญากรรมที่เพิ่มมากขึ้นตามความเจริญของบ้านเมืองและเพื่อให้ทัดเทียมกับอารยประเทศจึงได้เกิดเป็นกอง Police Constable ขึ้นเป็นครั้งแรก ข้าราชการตำรวจทุกคนจึงเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้พระราชทานกำเนิดตำรวจสมัยใหม่ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพัฒนาให้กิจการตำรวจมีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นในปีพุทธศักราช 2418 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรากฎหมายโปลิสรักษาพระนคร 53 ข้อขึ้นบังคับใช้ในพระนครเป็นครั้งแรกและในปีต่อมาทรงจัดตั้งตำรวจภูธรขึ้นเพื่อรักษาความสงบในส่วนภูมิภาคซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมกองตระเวนหัวเมือง นอกจากนั้นได้ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโรงเรียนนายร้อยตำรวจเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2445 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตราเครื่องหมายโล่กับดาบเป็นเครื่องหมายประจำกรมพลตระเวนในปีพุทธศักราช 2453 และในปีถัดมาได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราพระแสงโล่เขนประกอบที่มุมธงประจำกองกรมตำรวจภูธรอันเป็นที่มาของเครื่องหมายตราโล่เขนซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการเป็นตำรวจตราบจนปัจจุบัน จนกระทั่งวันที่ 13 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2458 ได้มีพระบรมราชโองการประกาศรวมกรมพลตระเวนกับกรมตำรวจภูธรเข้าเป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมตำรวจภูธรและกรมพลตระเวนโดยให้สังกัดอยู่ในกระทรวงพระนครบาลด้วยเหตุนี้จึงได้ถือเอาวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจนับแต่นั้นมา กรมตำรวจภูธรและกรมพลตระเวนได้ถูกเปลี่ยนชื่อไปหลายครั้งจนกระทั่งในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมตำรวจเมื่อปีพุทธศักราช 2472 ต่อมาประเทศไทยได้เปลี่ยนระบอบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและได้มีการโอนย้ายกรมตำรวจไปสังกัดกับกระทรวงมหาดไทย ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กิจการตำรวจไทยยังคงได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสมอมาโดยจะเห็นได้จากการที่ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมค่ายตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจพลร่มและตำรวจในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภาคของประเทศอยู่เสมอหากทรงทราบว่าขาดแคลนสิ่งใดหรือมีสิ่งใดเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ก็จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหามาพระราชทานในทันทีด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งยังทรงให้การสนับสนุนการพัฒนากิจการตำรวจแบบยั่งยืนเช่นเมื่อครั้งที่กรมตำรวจได้ย้ายที่ตั้งโรงเรียนนายร้อยตำรวจให้มาอยู่อย่างถาวรณอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประมุขในพิธีเปิดโรงเรียนนายร้อยตำรวจแห่งใหม่เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2499 และเมื่อครั้งที่กรมตำรวจได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อกิจการตำรวจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระบรมรูปในวันที่ 29 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2531 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2535 ณ บริเวณลานหน้าอาคารหนึ่งกรมตำรวจ นอกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังได้เสด็จพระราชดำเนินในงานครบรอบ100 ปีเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2545 อีกวโรกาสหนึ่งด้วย กิจการตำรวจในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเพื่อปรับปรุงระบบการบริหารและการจัดการให้มีความคล่องตัวอันจะสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงได้มีการปรับโอนกรมตำรวจจากกระทรวงมหาดไทยไปขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี และได้ยกสถานะขึ้นเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2541 ตราบจนปัจจุบัน
ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์มีโครงสร้างเป็นกองบังคับการตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกรมตำรวจกระทรวงมหาดไทยฉบับที่ 22 ปีพุทธศักราช 2536 โดยมีที่ทำการตั้งอยู่ที่เลขที่ 117 ถนนสระบุรีหล่มสัก หมู่ 11 ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ พื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์มีสถานีตำรวจในปกครองแบ่งเป็น 18 สถานี มีอัตรากำลังพลทั้งสิ้น 1,662 นาย โดยแบ่งเป็นระดับชั้นสัญญาบัตร 642 นาย และชั้นประทวน 1,020 นาย ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำแนวนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชนโดยได้มุ่งเน้นตามนโยบายและการบริหารราชการดังนี้ การพัฒนาบุคลากรมีการพัฒนาบุคลากรทุกระดับได้แก่การสัมมนาระดับหัวหน้าสถานีตำรวจได้มีการสัมมนาระดับหัวหน้าสถานีตำรวจในการประชุมประจำเดือนทุกเดือน ฝึกอบรมและทบทวนการปฏิบัติแต่ละสายงานโดยกำหนดให้แต่ละสายงานมีการอบรมพัฒนาบุคลากรเช่นการจัดโครงการอบรมให้ความรู้การรักษาสถานที่เกิดเหตุและการเก็บพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุให้กับพนักงานสอบสวนการสัมมนาการเพิ่มพูนประสิทธิภาพพนักงานสอบสวนให้กับหัวหน้าสถานีหัวหน้างานสอบสวนและพนักงานสอบสวนในสังกัด สร้างความพร้อมให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษโดยมีการฝึกประจำสัปดาห์ของเจ้าหน้าที่การฝึกทบทวนประกวดการฝึกยุทธวิธีตำรวจได้มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในการป้องกันอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดโดยมีครูฝึกจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจทำการฝึกยุทธวิธีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อทำหน้าที่เป็นครูฝึกประจำสถานีโครงการอบรมเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมและสั่งการการสืบสวนคดีสำคัญเพื่อวิเคราะห์เครือข่ายอาชญากรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามจับกุมผู้ต้องหา โครงการสืบค้นข้อมูลบุคคลโดยโปรแกรมทะเบียนราษฎร์ IKNO เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในการสืบสวนและจับกุมผู้ต้องหาดำเนินคดีอำนวยประโยชน์ให้กับผู้ปฏิบัติงานได้มากที่สุดโครงการอบรมภาษาอังกฤษสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยการจัดอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารประจำปี 2556 ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดทุกแห่ง และจัดหาผู้ที่มีความรู้ด้านภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ สวีเดน เยอรมัน เพื่อเป็นล่ามประจำสถานีตำรวจ โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด เพื่อให้ความรู้ และเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด การฝึกชุดโต้ตอบภาวะวิกฤต มีการฝึกชุดกองร้อยควบคุมฝูงชนทุกเดือน โดยแบ่งการฝึกเป็น2กลุ่มคือ กองร้อยที่1 มีที่ตั้งของแต่ละสถานีอยู่บริเวณด้านทิศเหนือของจังหวัดเพชรบูรณ์ และกองร้อยที่2 มีที่ตั้งของแต่ละสถานีอยู่บริเวณด้านทิศใต้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้เข้าร่วมประกวดตามโครงการผู้บังคับการตำรวจเข้มแข็งในการควบคุมสั่งการทางยุทธวิธีในสถานการณ์ควบคุมฝูงชนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติณจังหวัดนครสวรรค์โดยผลการประกวดอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย มีการจัดให้มีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด ฝึกอบรมกิจกรรม 5 ส มีการอบรมกิจกรรม 5 ส และกำหนดให้ทุกงานดำเนินการตามกิจกรรม 5 ส พร้อมทั้งจัดให้มีการประกวดการจัดกิจกรรม 5 ส ทุกแผนกงาน และมีการมอบรางวัลแก่งานที่ชนะเลิศเป็นประจำทุก 3 เดือน กำกับดูแลการปฏิบัติราชการของข้าราชการตำรวจที่สังกัดกองบัญชาการอื่น และปฏิบัติราชการประจำอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่ ตำรวจทางหลวง สันติบาล และพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมประชุมในการประชุมประจำเดือน เพื่อรับทราบนโยบายและการประสานการปฏิบัติ การประเมินผลการปฏิบัติงานและให้รางวัล มีการให้รางวัลแก่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการปราบปรามอาชญากรรม การปราบปรามยาเสพติด การดำเนินการตามกิจกรรม 5 ส และการประกวดจุดบริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ใช้มาตรการตรวจเยี่ยมหน่วยอย่างไม่เป็นทางการ การพัฒนาระบบบูรณาการการทำงานแต่ละสายงาน โดยวางระบบการปฏิบัติงานของฝ่ายอำนวยการให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ จัดให้มีการประชุมติดตามสถานการณ์ทุกวัน มีการจัดเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เฝ้าฟังตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อติดตามสถานการณ์ และรายงานให้ผู้บังคับการทราบ เพื่อพิจารณาสั่งการในเวลา 8 นาฬิกาของทุกวัน ปรับปรุงศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัด โดยได้ดำเนินการปรับปรุงศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปรับปรุงระบบการแจ้งเหตุ Call Center โดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ตลอด 24 ชั่วโมง กำชับการปฏิบัติให้สายตรวจต้องไปถึงที่เกิดเหตุภายใน 4 นาที ในเขตเทศบาล และนอกเขตเทศบาล ให้พิจารณาตามความเหมาะสมของระยะทาง โดยผู้บังคับการจะตรวจสอบการรายงานทุกวันในเวลา 8 นาฬิกา กรณีพบข้อบกพร่องหรือเกิดความเสียหาย จะสั่งการให้หัวหน้าสถานีรายงานชี้แจงและลงโทษ จนถึงตัวผู้ปฏิบัติ อีกทั้งยังมีการวิเคราะห์การรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 เป็นรายสัปดาห์ รายเดือน เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการป้องกันอาชญากรรม และสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน ระบบประชุมทางไกลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้มีการนำระบบ Camfrog มาใช้ร่วมกันในการประชุม conference เพื่อให้ทุกสถานีสามารถเฝ้าฟังการประชุมได้ การพัฒนาสถานที่ ได้มีการพัฒนาสถานที่รอบบริเวณสถานที่ทำงานและที่พักอาศัย เน้นด้านความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และการจัดการที่ดี การปรับภูมิทัศน์ และการมีส่วนร่วมของตำรวจและครอบครัว มีการระดมทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ทุกเดือน การพัฒนาสวัสดิการ จัดสวัสดิการให้ครอบคลุมและทั่วถึง ได้มีการจัดตั้งมูลนิธิช่วยเหลือทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์ และสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการอาหารกลางวัน โครงการร้านค้าสวัสดิการ ให้มีฌาปนกิจประจำหน่วย ให้มีผู้ทรงคุณวุฒิทำหน้าที่อนุศาสนาจารย์ การดำเนินการด้านอื่น ๆ ที่สำคัญ น่าสนใจ จุดรับแจ้งเหตุและบริการประชาชน ทุกสถานีต้องกำหนดให้มีจุดรับแจ้งเหตุและบริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง อย่างน้อยสถานีละ 1 จุด โดยให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้คำแนะนำด้านการท่องเที่ยวและด้านอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับประชาชน โดยต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประจำตลอด 24 ชั่วโมงอย่างน้อย 2 นาย จัดทำแผนเผชิญเหตุให้เป็นปัจจุบัน และจัดให้มีการซักซ้อมความเข้าใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น บูรณาการแผนเผชิญเหตุต่างๆ ของแต่ละสถานีกำหนดแผนเผชิญเหตุ การก้าวสกัดจับในภาพรวมของตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดให้มีการซักซ้อมและแผนเผชิญเหตุในระดับตำรวจภูธรจังหวัด 6 เดือนต่อครั้ง และระดับสถานีตำรวจ 3 เดือนต่อครั้ง กรณีเหตุชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ธนาคาร ร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ และรถขนเงิน ต้องไม่เกิด หรือหากเกิดต้องจับได้ ให้ทุกสถานีพิจารณาตั้งจุดตรวจเพื่อป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติด วันละ 3 ผลัด 8 ชั่วโมง ผลัดละ 1 จุด จุดละ 2 ชั่วโมง โดยกำหนดแผนการตรวจให้สอดคล้องกับแผนการตรวจของตำรวจภูธรภาค 6 โครงการตำรวจเพชรบูรณ์พบประชาชน เป็นโครงการที่ผู้บังคับการ รองผู้บังคับการ และหัวหน้าสถานีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปออกรายการตำรวจเพชรบูรณ์พบประชาชน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจภูธรภาค 6 จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อประชาสัมพันธ์งานของตำรวจให้ประชาชนทราบ แสวงหาความร่วมมือจากประชาชน ในการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับอาชญากรรมและยาเสพติด และหากมีเหตุด่วน เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถโทรศัพท์ไปที่สถานีวิทยุเพื่อออกอากาศได้ทันที นอกจากนี้ยังได้มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยในปี 2556 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ให้การสนับสนุนชุดตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ พร้อมอุปกรณ์จำนวน 35,000 ชุด มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ การดำเนินการเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ และแจ้งเบาะแส ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้นำระบบการรับแจ้ง การรับส่งข้อมูลของ 1599 มาใช้ ในการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ และแจ้งเบาะแส โดยกำหนดให้สถานีตำรวจในสังกัด ตรวจสอบในเวลา 8:30 น.และ 15 นาฬิกาของทุกวัน และมีคำสั่งมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบปฏิบัติต่อข้อร้องเรียนโดยตรง เสนอข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งการ และนำเรื่องที่ประชาชนร้องเรียน มาประชุมประจำเดือนทุกครั้ง เพื่อวางแนวทางแก้ไข และในกรณีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการล่าช้า ผู้บังคับการ ประธานในที่ประชุมจะสั่งการให้เร่งรัดและกำชับมิให้เกิดกรณีเช่นเดิมอีก สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบปีงบประมาณ สถิติคดีอาญา 5 กลุ่ม รอบ 9 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนมิถุนายน เปรียบเทียบปีงบประมาณ 2555/2556 คดีอาญากลุ่มที่ 1 คดีอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ มีสถิติการเกิดลดลง 58 ราย คิดเป็นร้อยละของการจับกุม 70.69 ในรอบ 9 เดือน ปี 2556 มีผลการจับกุมเป็นอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาค 6 คดีอาญากลุ่มที่ 2 คดีชีวิต ร่างกาย และเพศ มีสถิติการเกิดเพิ่มขึ้น 6 ราย คิดเป็นร้อยละของการจับกุม 64.32 ในรอบ 9 เดือน ปี 2556 มีผลการจับกุมเป็นอันดับ 4 ของตำรวจภูธรภาค 6 คดีอาญากลุ่มที่ 3 คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ มีสถิติการเกิดเพิ่มขึ้น 189 ราย คิดเป็นร้อยละของการจับกุม 47.19 ในรอบ 9 เดือนปี 2556 มีผลการจับกุมเป็นอันดับ 2 ของตำรวจภูธรภาค 6 คดีอาญากลุ่มที่ 4 คดีที่น่าสนใจ มีสถิติการเกิดเพิ่มขึ้น 53 ราย คิดเป็นร้อยละของการจับกุม 33.68 ในรอบ 9 เดือน ปี 2556 มีผลการจับกุมเป็นอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาค 6 และสำหรับคดีในกลุ่มที่ 5 คดีที่รัฐเป็นผู้เสียหาย มีสถิติการจับกุมเพิ่มขึ้น 6,086 ราย ในรอบ 9 เดือน ปี 2556 มีผลการจับกุมเป็นอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาค 6 สถิติการจับกุมคดียาเสพติด ผลการจับกุมยาเสพติดตามเป้าหมาย ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2556 รอบ 9 เดือน ผู้ค้ารายสำคัญเป้าหมาย 38 ราย มีผลการจับกุม 46 ราย ผู้ค้ารายย่อย เป้าหมาย 534 ราย ผลการจับกุม 728 ราย หมายจับยาเสพติด เป้าหมาย 10 ราย ผลการจับกุม 30 ราย ครอบครองและเสพ เป้าหมาย 1,408 ราย ผลการจับกุม 4,210 ราย ตรวจสอบทรัพย์สิน เป้าหมาย 16,931,325 บาท ผลการจับกุม 21,217,250 บาท และการขยายผลจับกุมเป้าหมาย 411 ราย มีผลการดำเนินการ 473 ราย บรรลุเป้าหมายทั้งหมด โดยผลการจับกุมเปรียบเทียบปีงบประมาณ 2555/2556 ในระดับตำรวจภูธรภาค 6 ปี 2555 จับกุมได้ 2,507 ราย ปี 2556 จับกุมได้ 4,988 ราย จับกุมเพิ่มขึ้น 2,481 ราย คิดเป็นร้อยละ 98.96 มีผลการจับกุมเป็นอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาค 6 ท้ายที่สุดนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมที่จะมุ่งมั่นและพัฒนาต่อไป เพื่อยกระดับข้าราชการตำรวจ ให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นตำรวจอาชีพ เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่พี่น้องประชาชน สมกับคำว่า ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง